เรื่องเล่าผี ตอน ผีฟ้าไร้ทายาท เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่คุณเจมส์เคยได้ไปประสบพบเจอกับความหลอนมาครับ โดยคุณเจมส์ได้เขียนมาเล่าว่า หลังจากที่ยายติ๋มซึ่งเป็นคุณยายแท้ๆของเจมส์ท่านได้เสียชีวิตลงไป เจมส์ก็ได้ไปทำงานอยู่กับคณะหมอลำชื่อดังคณะหนึ่ง ซึ่งในปีหนึ่งหนึ่งทางคณะหมอลำจะออกเดินสายไปทำการแสดงเป็นเวลาแปดเดือนและจะพักวงอยู่สี่เดือน ในช่วงที่พักวงนี่เองที่เจมส์ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้าน โดยตอนนั้นก็ได้มีเพื่อนที่เขาตามมาเที่ยวบ้านกับเจมส์ด้วยสองคน ก็คือมินกับนิว คือพวกเราได้ตกลงกันว่า ช่วงที่พักวงเราจะพากันไปอยู่ที่บ้านเจมส์นี่แหละเพราะปีนี้เพื่อนทั้งสองคนก็ตั้งใจว่าจะไม่กลับบ้าน อีกทั้งยังเห็นว่าเจมส์นั้นอยู่คนเดียวก็เลยจะมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อรอเวลาที่คณะหมอลำจะกลับมาเปิดวงอีกครั้ง จากบ้านพักของคณะหมอลำพวกเราก็นั่งรถเดินทางกันมากว่าสี่สิบกิโลเมตร พอมาถึงบ้านหนองขุนซึ่งเป็นหมู่บ้านของเจมส์เวลาตอนนั้นก็เกือบจะสี่โมงเย็นแล้วล่ะ พอรถจอดพวกเราก็พากันลงรถแล้วเดินเข้าหมู่บ้าน โดยที่บ้านของเจมส์นั้นจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปอีกเกือบครึ่งกิโลเมตร พอพวกเราพากันเดินมาถึงหน้าวัดเจมส์ก็เลยพาเพื่อนเข้าไปบอกกล่าวคุณยายตรงเจดีย์ที่ใส่กระดูกในวัดว่าตอนนี้เราได้กลับมาบ้านแล้ว พอพวกเรากราบไหว้บอกกล่าวคุณยายเสร็จแล้วก็พากันเดินออกมาจากวัดมุ่งหน้าไปยังบ้านของเจมส์ ตอนนั้นพอมาถึงบ้านก็พบว่าทั่วทั้งบริเวณมันรกเรื้อไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าเพราะไม่มีคนอยู่อาศัยมานาน เราทั้งสามคนก็เลยช่วยกันทำความสะอาดแล้วเก็บข้าวของเข้าบ้าน พอถึงตอนค่ำพวกเราก็พากันทำอาหารและกินข้าวเสร็จแล้วก็ทยอยกันไปอาบน้ำ แต่ตอนนั้นนิวเขาเหนื่อยและง่วงมาก หลังจากกินข้าวอิ่มก็เลยขอตัวไปนอนพักยังไม่ได้อาบน้ำแต่อย่างใด พอนิวนอนหลับไปได้สักพักใหญ่ๆเขาก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำซึ่งเวลาตอนนั้นมันก็ทุ่มกว่าๆแล้ว จากนั้นนิวก็ไปอาบน้ำซึ่งเจมส์กับมินก็ได้ออกมานั่งรออยู่ที่ชานครัวตรงบันไดขึ้นบ้าน ตอนที่กำลังอาบน้ำอยู่นั้น นิวเขาได้มองผ่านช่องสังกะสีที่ฝาห้องน้ำแล้วได้ไปเห็นเข้ากับยายแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังยืนจ้องมองไปยังเจมส์และมิน พออาบน้ำเสร็จนิวก็เดินเข้าไปในบ้าน จากนั้นเจมส์ก็ได้ดึงบันไดบ้านขึ้นมาไว้ข้างบน แล้วคืนนั้นทั้งสามคนก็พากันปิดไฟเข้านอน พอถึงตอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆเจมส์ก็ได้ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงหมาที่มันเห่าและหอนจนเสียงดังระงมไปหมด เจมส์เลยปลุกเพื่อนทั้งสองให้ตื่นขึ้นมาฟัง พอมินกับนิวนั้นตื่นขึ้นมานั่งฟังไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนว่ามีคนกำลังพยายามจะปีนขึ้นมาบนบ้าน แล้วสักพักมันก็เหมือนกับมีเสียงคนที่ร้องเรียกขึ้นมาว่า
เจมส์ เจมส์เอ้ย กลับมาแล้วเหรอ
ด้วยความที่เจมส์เป็นคนเชื่อเรื่องผีก็เลยไม่ได้ขานรับเพราะคุณยายเคยสอนเอาไว้ว่า ในยามวิกาลถ้าเกิดได้ยินเสียงคนมาเรียกห้ามขานรับเป็นอันขาด แต่นิวที่เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังข้อห้ามนี้มาก่อนเลยเผลอปากขานรับออกไปว่า กลับมาแล้ว จากนั้นเสียงที่เหมือนมีคนพยายามจะปีนขึ้นมาบนบ้านก็ดังอึกอักโครมครามขึ้นมาอีกครั้ง พวกเราทั้งสามคนก็เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ยังพากันข่มความกลัวเดินย่องไปส่องดูตรงช่องที่ฝาบ้านเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเป็นใครที่อยู่ข้างล่างนั้น พอพวกเราได้เห็นร่างนั้นกันชัดๆแล้วก็แทบจะฉี่ราด เพราะที่เห็นอยู่ข้างล่างนั้นมันคือร่างของยายแก่ปากแดงที่มีสภาพน่ากลัวจนเกินจะพรรณนา ยายแก่คนนั้นกำลังพยายามจะปีนขึ้นมาบนบ้านแต่ก็ขึ้นไม่ได้เพราะตอนที่ดึงบันไดขึ้นมาบนบ้านนั้นมินได้เอาผ้ายันที่พกติดตัวไว้ตลอดนำมามัดใส่ไว้ตรงขือหน้าบันได ทำให้ยายแก่สุดสยองคนนั้นไม่สามารถขึ้นมาบนบ้านได้ พวกเราทั้งสามคนต่างก็พากันสงสัยว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วคืนนั้นเสียงเรียกและเสียงกุกกักมันก็ดังขึ้นมาทั้งคืนเลยล่ะ ทำให้พวกเราทั้งสามคนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนไปจนถึงเช้า พอถึงตอนเช้าของวันต่อมา พวกเราทั้งสามคนก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง ตอนสายๆพอกินข้าวกินปลากันเสร็จแล้ว พวกเราก็พากันไปหาปลาที่คลองแถวท้ายหมู่บ้าน แล้วตอนเย็นพวกเราก็เอาผักปลามาทำอาหารกินกัน พอถึงตอนสองทุ่มกว่าๆพวกเราก็พากันเข้านอน เมื่อล่วงเข้าสู่ยามดึก เหตุการณ์เขย่าขวัญมันก็ได้เกิดขึ้นมาอีกแล้ว เจมส์ที่ตื่นขึ้นมาก็นอนฟังเสียงกุกกักเหมือนมีคนพยายามจะปีนขึ้นบ้านกับเสียงร้องเรียกชื่อเจมส์ดังอยู่แถวๆบันไดบ้าน แต่คืนนี้เมื่อเจมส์พยายามที่จะปลุกเพื่อนมันก็เกิดเรื่องที่น่าแปลกขึ้นมา เพราะไม่ว่าจะพยายามปลุกยังไงเพื่อนทั้งสองคนก็ไม่รู้สึกตัว พวกเขาไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลย ด้วยความที่เจมส์รู้สึกกลัวเอามากๆก็เลยนั่งสวดนะโมตัสสะนะโมตัสสะวนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้น แต่มันก็มีเสียงคนแก่ที่ดังแทรกขึ้นมาว่า
กูจะมาสิงตัวมึง <laughs> ยายมึงเคยบูชากู ตอนที่ยายมึงตาย มันยังไม่ได้มอบทายาทให้มึง <laughs>
พอเจมส์ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เสียงดังกล่าวมันดังแถวตรงบันไดบ้านอยู่พักหนึ่ง จากนั้นมันก็เงียบลงไป แล้วเจมส์ก็นอนกลัวตัวสั่นจนผล็อยหลับลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอถึงตอนประมาณตีสองนิวก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมานั่งร้องไห้ พอเจมส์ถามว่าเป็นอะไร นิวก็บอกว่าเขาฝันร้าย ในฝันนั้นมันมียายแก่คนที่พวกเราเห็นแกพยายามจะปีนขึ้นบ้านเมื่อคืนก่อนเขาบอกว่าจะมาเอาเราทั้งสามคนไปอยู่ด้วย พอได้ฟังเรื่องของความฝันที่นิวเล่าพวกเราก็เกิดหวาดกลัวจนแทบจะนอนกันไม่หลับ จนถึงตอนเช้า พอตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันกันเสร็จแล้ว พวกเราเลยไปเล่าเรื่องแปลกๆที่ได้พบเจอให้ยายแก้วที่อยู่บ้านใกล้ๆฟัง พอเล่าให้ฟังเสร็จแล้วยายแก้วก็ทำสีหน้าตกใจ จากนั้นแกก็บอกกับพวกเราว่า
เดี๋ยวคืนนี้ยายจะไปนอนด้วย
และเมื่อถึงตอนเย็น ยายแก้วก็มาที่บ้านของเจมส์และแกก็มีไม้หวายยาวๆติดมือมาด้วยอันหนึ่ง ซึ่งพอเราถามยายแก้วแกก็บอกว่า ข้าเอามาไว้ไล่หมาตามทางนะ ค่ำนั้นพอพวกเรากินข้าวและทำธุระส่วนตัวกันเสร็จแล้วก็พากันเข้านอนในมุ้งเดียวกัน พอถึงตอนช่วงเกือบเกือบเที่ยงคืนมันก็มีเสียงยายแก่มาร้องเรียกหาเจมส์อีกแล้ว แต่คราวนี้เสียงที่ได้ยินเหมือนว่ามันขึ้นมาเคาะประตูบนบ้านเลยล่ะ เสียงที่มันดังขึ้นมานั้นทำให้ทุกคนสะดุ้งตื่น แล้วยายแก้วแกก็ไม่รอช้าแกลุกขึ้นมานั่งจุดเทียนที่กลางโถงบ้าน
ទេវៈ សាវੰ
แล้วสวดคาถาอะไรของแกก็ไม่รู้
សាវੰ សាវ មហាព្រហ្មសាវੰអេសីសាវមហា អេសីសាវੰអេសូព្រំម៉ាំង។
จากนั้นแกก็เดินไปตรงประตูบ้าน แล้วสิ่งที่ได้เห็นนั้นมันก็ทำให้แกถึงกับทำอะไรไม่ถูก
นี่น้องหนู พวกเอ็งมาดูอะไรนี่สิ
พอพวกเราเดินไปดูตามที่ยายแก้วแกเรียกก็พบว่าเป็นร่างของยายแก่ที่พวกเราได้เห็นกันเมื่อคืนก่อนนั่นเอง ยายแก้วบอกว่านั่นคือปอบผีฟ้า ซึ่งตัวของยายแก้วเองนั้นแกก็เป็นร่างทรงของผีฟ้าเหมือนกันก็เลยรับรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร ยายแก้วเลยเอาไม้หวายฟาดไปที่ประตูสามที จากนั้นปอบผีฟ้ามันก็กระโดดขึ้นไปบนหลังคาบ้าน แล้วมันก็มีเสียงวิ่งและเสียงขีดข่วนดังขึ้นมาที่บนหลังคาบ้าน พอสถานการณ์มันเป็นอย่างนั้นยายแก้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แกเลยบอกกับพวกเราว่า
นี่ พวกเอ็งฟังข้าให้ดีๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด
จากนั้นยายแก้วก็สวดคาถาอิติปิโสเก้าจบ เสียงที่ดังอยู่บนหลังคาก็ค่อยๆเบาลง กระทั่งถึงตอนตีสามเหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติ แล้วพวกเราก็ได้ถามยายแก้วว่า ยาย ปอบผีฟ้าคืออะไรเหรอ ยายแก้วก็บอกว่า เมื่อสมัยตอนเป็นสาวๆ ยายแก้ว ยายนานและยายติ๋มยายของเจมส์ได้เคยไปรับขันผีฟ้าต่อจากบรรพบุรุษ แต่ยายนานแกได้ให้ลูกหลานของแกมาทำพิธีรับขันทายาทก่อนที่แกจะเสียชีวิตก็เลยไม่มีปัญหาอะไร แต่ผีฟ้าที่มันมาก่อกวนเรานี้มันเป็นผีฟ้าของยายติ๋มที่แกได้เสียชีวิตลงแบบกระทันหันก็เลยยังไม่ได้บอกให้เจมส์รู้ว่าต้องมีทายาทรับขันผีฟ้าต่อจากแก แล้วพอยายติ๋มเสียชีวิตลงไปก็เลยไม่มีใครมารับช่วงต่อ ผีฟ้าก็ไม่มีอะไรกินไม่มีร่างให้เข้าทรงเข้าสิงเหมือนแต่ก่อน เลยทำให้เขาหิวและกลายเป็นปอบผีฟ้าไปในที่สุด พอปอบผีฟ้ามันรู้ว่าเจมส์กลับมา มันเลยพยายามจะเอาตัวเจมส์ให้ได้ มันหวังที่จะเอาทั้งสามคนไปอยู่ด้วย มินเลยถามไปว่า แล้วต้องทำยังไงล่ะจ๊ะยายเราถึงจะหยุดปอบผีฟ้าได้ ยายแก้วก็บอกว่า ตอนนี้ผีฟ้าได้กลายเป็นปอบผีฟ้าไปแล้วมันรับขันต่อไม่ได้ เราต้องหาขอดผ้าและขันผีฟ้าของยายติ๋มก่อน แล้วเองพอจะรู้ไหมล่ะเจมส์ว่าก่อนที่ยายติ๋มจะตายน่ะแกได้เอาขอดผ้าสีขาวไปไว้ตรงไหน เจมส์ก็บอกว่าไม่รู้แต่จำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยเห็นคุณยายแกฟ้อนรำบูชาอะไรบางอย่าง เสร็จแล้วแกก็ไปขุดดินปลูกต้นว่านไฟที่ตรงริมรั้วติดกับหลังห้องน้ำ พอเจมส์เล่าให้ฟังแบบนั้นนิวก็พูดขึ้นมาว่า ต้องใช่ตรงที่ปลูกว่านไฟแน่ๆเพราะวันนั้นตอนที่เราอาบน้ำเราได้มองออกไปข้างนอกแล้วไปเห็นยายแก่ๆคนหนึ่งเขายืนอยู่ตรงนั้น คืนนั้นพอพวกเราคุยกันเสร็จก็เป็นเวลาตีสามครึ่งเราเลยพากันกลับไปนอน พอตื่นขึ้นมาตอนเช้ายายแก้วก็พาพวกเราทั้งสามคนเดินไปตรงจุดที่นิวได้เห็นคนแก่ยืนอยู่ พวกเราเลยรีบขุดดูที่พื้นดินตรงนั้น แล้วพวกเราก็ได้พบเจอเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด คือมันมีหีบไม้เล็กๆใบหนึ่งฝังอยู่ ยายแก้วเลยเอาขึ้นมาดู จากนั้นก็ทำพิธีลาขันผีฟ้าให้ แล้วแกก็บอกให้พวกเราเอาหีบไม้ไปฝังที่ป่าช้า เจมส์กับเพื่อนเลยรีบพากันเดินไปยังป่าช้า ซึ่งพอไปถึงเจมส์ก็รีบเอาหีบไม้ใบนั้นขุดหลุมฝังไว้ตรงข้างๆเชิงตะกอนแล้วก็พากันกลับมาบ้าน แล้วในคืนนั้นทุกอย่างก็เป็นปกติไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอีกเลย พวกเราทั้งสามคนก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านของเจมส์ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆจนถึงวันที่คณะหมอลำได้เรียกพวกเรากลับเข้าบ้านพักพวกเราก็เดินทางกลับไปทำงานกันต่อ และปัจจุบันนี้นิวได้เสียชีวิตลงไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ส่วนยายแก้วนั้นแกเพิ่งเสียไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เอง ส่วนมินกับเจมส์ก็ยังเป็นหมอลำอยู่ประจำคณะเล็กๆคณะหนึ่งซึ่งก็ได้ออกไปรับจ้างทำการแสดงตามงานต่างๆอยู่เรื่อยๆและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณเจมส์ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ